Let's turn it up.
ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อาจจะมาสอนใช้วิธี เอ้ย วิธีการรูทนะครับ แบบละเอียดมากครับ ผมจะทิ้งลิงก์ เออ อะไรอะ ไอ้รูทใหม่นะครับ อันใหม่ อ่ะ นี่ครับ ผมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นให้อัปเดตก็ไม่ต้องนะฮะ อันนี้ออกไป นี่ฮะ มันจะมีตรงสีฟ้าๆถ้ามันจะขึ้นให้เรามาก่อน มันจะโหลดโหลดตรงนี้ก่อนนะครับ พอมันโหลดเสร็จมันจะขึ้นสีฟ้าๆให้เรา เอาให้เรา มันจะ มันจะมีให้เรารูทอะ เออ ให้เรากดไปครับ จะมีถูกตรงนี้ ตรงนี้ เอา เออ ดีครับ อันนี้มีสามอันนะครับ ถ้ามันถูกหมดปั๊บ ให้คุณไปที่อันสุดท้ายเท่านี้ครับ นี่ครับ มันก็จะมีนี่ขึ้นมาครับ พอเราต้องเข้าโปรแกรมมาเลยครับ รูทเสร็จแล้วนะฮะ พอเรารูทเสร็จแล้วเราก็ ก็เข้าที่เราต้องการ สมมติผมจะเอาเกมแฮก ก็เข้าไปครับ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นสองอันนี้ให้คุณกดอันข้างขวานะครับ กดไปก็จะขึ้นมาให้เราครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับ นะฮะ ก็อย่างนี้เลยครับ ถ้าใครที่เป็นรุ่นของ ซัมซุง มันก็นะฮะ มันหลักความปลอดภัยมันเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ของใครที่เป็น เอ่อ พวก แอมโมบาย อะไรที่ไม่ใช่ของ ซัมซุง ไม่ใช่ iOS นะครับ มันก็จะสบายครับ แบบเข้มงวดนะฮะ อ่า ก็ ก็มีแค่นี้ครับ ก็นะ ก็โหลดมาก็ติดตั้ง ติดตั้งก็เข้าไป เข้าไปข้างในจะมีสองอันนี้ให้เรากดตรงด้านขวา นะ อ่ะ กดตัวนี้ออก จำมาไว้ก็แล้วกัน มันจะมีอยู่สามอัน นะ ไม่จะมีขีดถูกอยู่สามอัน นะ ก่อนที่จะมีขีดถูกตรงนี้มันจะมีหมุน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 อยู่นะ เหมือนโหลดอะ แล้วก็จะมีตรง ถ้ามันโหลดเสร็จก็จะมีตรงกลางสีฟ้าไม่ใช่เขียนอย่างนี้นะครับ มันจะเขียนว่าสักอย่างอย่างแหละ แต่เป็นสีฟ้า กดไปก็จะมีถูก ถูก ถูกสามอันนะฮะ แล้วก็รอมัน ถ้ามาถูกหมดก็แสดงว่ารูทได้ครับ ก็เข้าเอาสุดท้ายไปเลย นี่ฮะ ก็บอกไปแล้ว มันก็จะเพิ่มมา สมมุติเราไม่อยากจะรูทก็เอาออก ปิด อ่ะ เข้า เข้ามาก็จะเขียนอย่างนี้นะ ให้กดนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เป็นอะไรที่ง่ายมากครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้นี่แหละครับ รูท อ่ะ นี่นะฮะ กด เอา อ่ะ กด เข้าเกมแฮก เห็นไหมครับ เข้าได้ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เราคนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ ไม่รู้เรื่องการรู้คลิปเมื่อกี้ผมก็น่าจะรีบร้อนเกินไป หรือไม่ก็เป็นคลิปแรกครับ คนเขาก็เลยไม่เข้าใจ ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
あらささりびさりびらばりらんりんらんれんらんろわばり。
คงจะละเอียดพอแล้วนะครับ